สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์บ่มธรรมะ ที่จะนำคำสอนอันทรงคุณค่า มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเรา วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องจิต ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่กับเราทุกคนตลอดเวลา และเป็นตัวกำหนดความสุขและความทุกข์ของเราเอง คำสอนที่ว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ จิตតំ ทนฺតំ สุขาวหัง เป็นพุทธพจน์ที่หลายคนคุ้นเคย แต่ในวันนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปในคำสอนของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต บูรพาจารย์แห่งพระกรรมฐานสายพระป่า ผู้ที่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อฝึกฝนจิตใจของท่าน และได้ค้นพบความสุขที่แท้จริงจากการเข้าถึงธรรม หลวงปู่มั่นเป็นพระสงฆ์ที่เดินทางธุดงค์ไปทั่วทุกสารทิศ ท่านไม่ได้ยึดติดกับวัดวาอาราม หรือสมบัติใด ๆ ในโลกภายนอก แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านให้ความสำคัญสูงสุดตลอดการเดินทางก็คือ การฝึกจิต ทำไมหลวงปู่มั่นจึงต้องทุ่มเทกับการฝึกจิตขนาดนั้น ท่านเคยกล่าวไว้ว่า เมื่อเกิดมาอาภัพชาติแล้ว อย่าให้ใจอาภัพอีก ความหมายของท่านก็คือ แม้ว่าเราจะเกิดมาในสภาพที่ไม่สมบูรณ์พร้อม หรือต้องเผชิญกับความทุกข์ยากนานับประการในชีวิต แต่เราก็ยังสามารถเลือกที่จะไม่ปล่อยให้จิตใจของเราต้องอาภัพ ต้องเป็นทุกข์ไปด้วยเช่นกัน จิตของเราในยามปกติ เป็นเหมือนม้าที่พยศหรือไม่ก็เหมือนลิงที่ซุกซน มันจะดิ้นรนและซัดส่ายไปมาตลอดเวลา คอยวิ่งไล่ตามความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ซึ่งนำมาซึ่งความทุกข์ไม่รู้จบ หลวงปู่มั่นมองว่า จิตที่ไม่ได้รับการฝึกฝนนั้น ง่ายต่อการทำความชั่วและติดใจในความชั่วนั้น แต่ในทางกลับกัน คนที่ฝึกฝนจิตใจจนดีแล้ว ก็ย่อมทำความดีได้ง่าย และติดใจในความดีนั้น กลายเป็นคนรักธรรมะไปตลอดกาล ดังนั้น ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การวิ่งไล่ตามสิ่งต่างๆ ที่อยู่ภายนอก แต่อยู่ที่การกลับมามองดูและฝึกฝนสิ่งที่อยู่ข้างในตัวเราเอง นั่นคือจิตของเรานี่เอง หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วเราจะเริ่มต้นฝึกจิตได้อย่างไร หลวงปู่มั่นได้ให้แนวทางไว้ว่า 1. มีสติ นี่คือเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการฝึกจิต สติเปรียบเสมือนผู้คุมจิตใจของเราให้ไม่หลงไปตามกระแสอารมณ์ต่างๆ เมื่อมีความคิดฟุ้งซ่านเกิดขึ้น ให้รู้ทันว่ากำลังฟุ้งซ่านอยู่ เมื่อมีความโกรธเกิดขึ้น ให้รู้ทันว่ากำลังโกรธอยู่ ไม่ต้องไปยับยั้ง ไม่ต้องไปต่อสู้ แค่รู้ทันมันเฉยๆ 2. อยู่กับปัจจุบัน หลวงปู่มั่นสอนว่า ผู้มีปัญญาไม่ควรให้สิ่งที่ล่วงแล้วตามมา ไม่ควรหวังในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หมายความว่า อย่าไปจมอยู่กับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ และอย่าไปกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ให้เราทำปัจจุบันขณะให้ดีที่สุด เพราะการฝึกจิตเกิดขึ้นได้ทุกขณะที่เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน 3. เจริญปัญญา การฝึกจิตไม่ได้มีแค่การทำให้จิตสงบเพียงอย่างเดียว แต่ต้องฝึกเพื่อให้เกิดปัญญาด้วย นั่นคือการมองเห็นสรรพสิ่งตามความเป็นจริงว่า ทุกอย่างล้วนเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เมื่อเราเห็นเช่นนี้ จิตของเราก็จะปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ความทุกข์ก็จะลดลง เมื่อจิตได้รับการฝึกฝนอย่างดีแล้ว ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือความสุข ตามคำสอนที่ว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ ความสุขในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความสุขที่เกิดจากการมีเงินทองหรือสิ่งของนอกกาย แต่เป็นความสุขที่เกิดจากความสงบภายใน ความเบาใจ และความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งกระทบต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิต หลวงปู่มั่นเคยสอนลูกศิษย์ไว้ว่า ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ต้องอาศัยคุณธรรมความดีเท่านั้น และคุณธรรมความดีเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เริ่มต้นมาจากจิตที่ได้รับการฝึกฝนและอบรมมาอย่างดีนั่นเองครับ ดังนั้น การฝึกจิตจึงเป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถทำได้และควรทำ เพราะเมื่อจิตของเราดีแล้ว ชีวิตของเราก็จะดีตามไปด้วยครับ พอดแคสต์ในวันนี้ทำให้เราได้เห็นว่า การฝึกฝนจิตใจไม่ใช่เรื่องยากเกินไปสำหรับคนทั่วไป แค่เราเริ่มจากการมีสติรับรู้ปัจจุบัน ไม่จมอยู่กับอดีตหรืออนาคต และพยายามมองโลกตามความเป็นจริง แค่นี้เราก็ได้เริ่มเดินทางบนเส้นทางการฝึกจิตตามแนวทางของหลวงปู่มั่นแล้วครับ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านจงมีจิตที่เบิกบาน และนำคำสอนของหลวงปู่มั่นไปปรับใช้ในชีวิต เพื่อค้นพบความสุขที่แท้จริงจากภายในครับ